สวัสดีค่ะ วันนี้ Ri&Ra the Family จะพาไปดูการดำนาแบบญี่ปุ่นนะคะ อย่าลืมกดติดตาม Ri&Ra the Family ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะคะ บ๊ายบาย さよなら。